สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่าน กิจกรรมของเราในวันนี้ ครูกิ่งจะพาทุกคนไปเรียนรู้หลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนา นั่นก็คือไตรสิกขา ซึ่งประกอบด้วย ศีล สมาธิและปัญญา เราจะมาดูกันว่า หลักธรรมเหล่านี้จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีประสิทธิภาพได้อย่างไร
กิจกรรมของวันนี้คืออะไรคะ แจ็คช่วยด้วยช่วยแจ็คนะคะนำน้ำเพียงแก้วเดียวนะไปให้เจ้าหญิงที่กระหายน้ำมากเลยลูก
จุดประสงค์หลักของกิจกรรมนี้ก็คือ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจความหมายของไตรสิกขา และที่สำคัญที่สุดคือ สามารถนำหลักธรรมเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตจริงค่ะ ผ่านกิจกรรมสนุกๆที่ออกแบบมาเพื่อฝึกการควบคุมตนเอง เราจะได้พัฒนาทักษะที่จำเป็น เช่น การสื่อสาร การทำงานร่วมกัน
เอาขึ้นอีก เอาขึ้น
และการควบคุมอารมณ์ เป้าหมายของเราคือ ให้นักเรียนทุกคนสามารถอธิบายความหมายของไตรสิกขาได้ เข้าใจคุณค่าของศีล สมาธิ ปัญญา และนำไปปรับใช้ในการควบคุมตนเองในสถานการณ์ต่างๆ ได้จริง
เพื่อนข้างๆที่มีเสียงดังมามากมายเนี่ยเราจะเชื่อไหมใช่ไหมคะเราต้องใช้ปัญญาด้วยนะในการที่จะเล่นเกม
แจ็คทรงตัวไม่ดีค่ะ
เราเนี่ยให้เพื่อนคนที่บอกทางนะคะ บอกทิศทางให้ถูกต้องแล้วก็บอกว่าข้างหน้าเนี่ยอุปสรรคเป็นยังไง คนที่บอกทางเนี่ยมีบอกทางผิดไปบ้างค่ะ
น้ำให้แจ็คเอาไปให้เจ้าหญิงนะคะ
สิ่งที่เด็กๆ จะได้รับจากกิจกรรมนี้คือ การฝึกสติและสมาธิในสถานการณ์ที่ต้องใช้การควบคุมตัวเองอย่างเต็มที่ เด็กๆ จะได้เรียนรู้ที่จะทำตามคำแนะนำผู้อื่น ซึ่งก็คือ ศีลในการไม่ทำให้น้ำหก หรือไม่เบียดเบียนผู้อื่น ได้ฝึกคิดวิเคราะห์ ปัญญา เพื่อวางแผนและสื่อสารให้ประสบความสำเร็จ และที่สำคัญที่สุดคือ เด็กๆ จะได้สัมผัสกับความสนุกสนานและความท้าทายในการเรียนรู้ธรรมะแบบไม่เครียด หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์และสนุกไปกับกิจกรรมของเรานะคะ
เกมในวันนี้เนี่ยจึงสอดคล้องกับหลักธรรมไตรสิกขา เคยได้ยินไหมไตรสิกขา ไตรสิกขาไตรในที่นี้แปลว่าสามสิกขาแปลว่าการศึกษา เพราะฉะนั้นไตรสิกขาหมายถึงการศึกษาข้อปฏิบัติ3ข้อที่จะฝึกให้เราพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น เริ่มจากการมีศีลมีสมาธิและปัญญาก็จะเกิดตามขึ้นด้วย
วิถีอนุบาลคำแหง ประสบการณ์การเรียนรู้ที่แตกต่าง แลนด์มาร์คแห่งการเรียนรู้และค้นพบตัวเอง โรงเรียนอนุบาลคำแหง Empathy of Humanity Ministry of Happiness.